ธิชั้นสูง top of the top ของสมาธิแหละครับ จึงจะได้คำว่าจิตบริสุทธิ์ได้นะครับ จึงจะรู้ในสิ่งที่ลุงกำลังพูดในเวลานี้ พอใจไหมครับ พอใจไหมครับ ถ้าพอใจก็พยักหน้า มันก็จบ นะแน่นอนการที่จะพอใจมันต้องเข้าใจซะก่อนนะครับ มันถึงจะพอใจได้มนุษย์ ถ้าไม่เข้าใจยังไงมันก็ไม่พอใจ งั้นความเข้าใจ เป็นจุดเริ่มต้นของความเจริญงอกงามทุกอย่างครับท่าน ความเข้าใจ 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 มันจะพัฒนาเข้าไปสู่ความมั่นใจ ความมั่นใจของการกระทำสิ่งใด มันเป็นจุดของความจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ แต่เป็น หาของอยู่ของกินของใช้ นั่นคือทางโลกโลก โอเคไหมครับ ทางโลกโลกทั้งหมด นะพระพุทธเจ้าบอกว่าเรื่องราวสมมุติสัจจะ แปลว่าสม วิทยาศาสตร์ทั้งหมดทุกสาขาเคมีชีวศาสตร์เคมีชีวฟิสิกส์มันเรื่องศึกษาเรื่องราวของสมมุติทั้งสิ้นไม่มีจุดจบ แต่จุดจบโดยแท้คือต้องปรมัตถสัจจะเท่านั้นครับท่าน มีจุดจบสมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าพูดถึงอุณหภูมิมันก็ต้อง set zero ที่0 องศาเคลวินครับท่าน จบไหมครับ จบเนาะ จุดที่ลุงพูดเนี่ยเป็นจุดที่สูงสุดของประเทศไทยแล้วนะครับ มาถึงนาทีนี้ บรรยากาศ ฟ้าฝน จะแพลนไหม วิวดูเองก็แล้วกันครับท่าน นะเจดีย์ที่เราเห็นตระหง่านอยู่ตอนต้น ตอนนี้ถูก หมอก คุมไปแล้ว อย่างลุงเห็นตรงนี้นิดเดียวเองครับ ไม่เห็นยอดนะฮะยอดปกคลุมหมดแล้วครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่บอกให้รู้ว่า ประเทศไทยมันจะไม่มีฤดูร้อน คำพูดนี้ลุงพูดมาเกินกว่า15 ปีนะครับว่า ปีนี้ สังเกตไหมครับเดือนกุมภาที่ผ่านมา ฝนตกเยอะแยะเลยต้องขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาเขารายงานนะครับ หรือแม้แต่นาทีนี้วันนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีฝนฟ้าตกใครจะบอกว่าพายุเข้า ถ้าถามว่าพายุเกิดจากอะไรทีนี้ เอาว่าใครจะตอบทีนี้เอาเปล่า อุตุตอบได้ไหมครับพายุมันเกิดจากอะไร อยากจะรู้นะ ลมมันเกิดจากอะไรอยากจะรู้ไหมล่ะ เอาไหมจะเล่าให้ฟัง แต่ไม่ใช่วันนี้ก็แล้วกัน น้ำหยดแรกมันเกิดขึ้นมาในโลกนี่เกิดมาจากไหนรู้ไหมล่ะ อยากจะรู้ก็ จะเล่าให้ฟังแต่ไม่ใช่วันนี้นะแต่ความจริงเรามา เป็นเกล็ดเล็กๆน้อยๆอยู่ใน TikTok มีตั้งเยอะ อยู่ในแพลตฟอร์มสีฟ้า แล้วก็สี อะไรสีเลือดหมูเนี่ยนะ ไปดูเองครับ เป็นงานของลุงหงอกเยอะเลยในตรงนั้น ใช่ไหมครับ แต่หน้าวันนี้ถือว่าเราพูดอยู่ในจุดที่มันเป็น top เท่านั้นเองนะครับ ก็ขอให้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่า นะ ปีนี้ประเทศไทย ลุง ประกาศตัวตนทำให้ฝนจะทำให้ฝนตกความจริงลุงทำตั้งแต่ปี 42 แล้วเรื่องของฝนเนี่ย เสนองานอะไรต่างๆเข้าหน่วยงานที่เขาบังคับบัญชาต่างๆไม่เคยได้รับการตอบสนอง ดีไม่ดีถูกไล่จากที่ห้องเลยเหรอโอ้โหมันภาพมันตึง ติดตาตึงใจแล้วก็ไม่เคยไปพูดถึงกับสิ่งเหล่านั้น ครับ ไม่รู้ไอ้หมอนั้นมันตายดีตายร้ายก็ไม่รู้ หน้าวันนั้นมันเป็นรอง ผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดหนึ่งก็แล้วกัน คงตายหงตายหาตายกระเทียมไปแล้วล่ะครับลุงไม่สนอยู่แล้วครับ <laughs> มาถึงวันนี้มันปี 2565 แล้วใช่ไหมครับ ผมเริ่มทำทีนี้มันแต่ปี 42 นะครับ เรื่องของฟ้าของฝนเนี่ย เพราะนั้นฝนตกอะไรต่างๆสารพัด108ไม่ต้องไปทำอะไรมัน นะขอให้ปริมาณไอน้ำมันมีมากมีมากมีมาก มันควบแน่นมันก็ลอยต่ำลงมาถึงได้ถึงจุดหนึ่ง มันก็ไม่สามารถเอาชนะแรง โน้มถ่วงของโลกได้ มันก็ตกเทลงมาเหลือหาอะไรที่จะรู้นัก ไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอกครับ มันตกของมันเอง ไอ้ที่ทำที่ว่านั้น ได้ยังไงลุงก็ไม่แทบ ลุงไม่เกี่ยว ลุงรู้อย่างเดียวว่า เคาะมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จนกว่าจะถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 ย้ำ ตั้งแต่เริ่มเคาะตรงนี้โป้งเนี่ย วันที่ 22 มกราคม 2565 จุดเริ่มต้นคือเขาวงพระจันทร์ อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเมืองของพระนารายณ์มหาราชรู้ไหมเนี่ย โอเคนะ แล้วลุงก็ตะเวนไปเคาะไปเรื่อยแล้วจนกระทั่งมาถึงวันนี้ 22 มีนาคมนะครับเวลานาทีนี้นะครับอีก10 นาทีจะ6 โมงเย็นครับท่าน เป็นเวลากรุงเทพนะครับที่ว่านอกนั้นท่านก็เทียบเวลาเอาเองแล้วกันนะ <coughs> จะอยู่จุดไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่ สิ่งที่ลุงกำลังทำอยู่ตรงนี้ นะถ้าเป็นไปได้นะครับ ย้ำถ้าเป็นไปได้นะครับ ขออนุญาตถ้าเป็นไปได้นะ ย้ำเป็นครั้งที่155แล้วนะครับถ้าเป็นไปได้ ถ้าหากว่า The God หรือว่า Pure Energy ทั้งหมดนั้น จะสามารถช่วยมนุษย์ได้ ทั้งยูเครน ทั้งทุกจุดก็ได้ในแผ่นดินโลกใบนี้ ก็ขอให้ ทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครอง มนุษย์กลุ่มนั้นเอาไว้ ส่วนมนุษย์กะเลกว่าลาดอะไรต่างๆนานา ก็ไปตามวัฏฏะของเขากันแล้วกัน คำพูดคำนี้ ทุกคนต้องรู้แต่ใจว่า ทำดีให้สุดขั้ว หนีชั่วให้สุดขีด จึงจะรู้ว่าสิ่งที่ลุงพูดนี่มันคืออะไร ถ้าใครก็ตามที่ยังไม่รู้จักคำว่าดีชั่ว ก็ปล่อยไปตามยถากรรม ลุงไม่เกี่ยว ลุงรู้อย่างเดียว มีอยู่สองยอดที่เห็นตรงนั้นนะครับ นะยอดหนึ่งก็คือ สัญลักษณ์ตัวแทนของ สมเด็จพระบรมราชินีนาถรัชกาลที่9ยอดที่อีกยอดใหญ่ก็เป็นของ รัชกาลที่9โอเคนะครับ เป็นปณิธานของสองพระองค์ เอาไว้กับลูกไทยหลานไทยได้รู้ว่า คนไทย ประเทศไทย พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ จงสถิตเสถียร ทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครอง ลูกไทยหลานไทยแผ่นดินลูกขวานนี้ ให้ได้ รอดพ้นจาก สารพัดที่มันจะเกิดขึ้นนับแต่นี้เป็นต้นมาเพราะว่าบรรยากาศของโลกณวันนี้ เรื่องสิ่งแวดล้อม ลมน้ำดินอะไรต่างๆสารพัด108บัดนี้ ณ วันนั้นถ้าบอกว่าเด็ดดอกบัวสะเทือนถึงดวงดาว ณ วันนี้เสียงเคาะเป้งเดียว ขอให้ดวงดาวทั้งหมดในแสนโกฏิจักรวาล รับรู้รับทราบ แล้วก็รับรองในสิ่งที่ลุงพูดเอาไว้ตรงนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ Thank you very big pure energy pure wisdom จบข่าวครับท่าน